ตอนนี้อยู่ที่สถานีจตุจักรนะครับ ยามเย็น สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะ อีกประมาณห้านาทีหกนาทีก็สี่ทุ่ม มารอรถเร็วหนึ่งสามสามครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเวียงจันทน์ ปลายทางหนองคายด้วย เป็นรถเร็วระหว่างประเทศ ขบวนรถมีความล่าช้าไปสามสิบนาทีนะฮะ เราก็รอกันเพราะรถเสียเวลานี่แหละ ขบวนนี้มีรถไฟไทยทำนะครับ พ่วงไปกับขบวนด้วย หลังจากที่สร้างทดสอบขึ้นเหนือนะฮะ ขึ้นเหนือ หลังจากนั้นก็เป็นการส่งมอบให้กับรฟท พอส่งมอบเสร็จก็เห็นจอดอยู่หัวลำโพงนานนานนะครับ วันก่อนเนี่ยเพิ่งจะเคลื่อนย้ายมาบางซื่อ และวันนี้ครับเห็นว่าจะพ่วงไปกับรถเร็วหนึ่งสามสาม นี่คือรถไฟไทยทำพอเปิดดูในระบบอีกทีครับ เวลาที่จะออกก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆนะ เป็นสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีแล้ว เมื่อกี้ดูอยู่สามทุ่มห้าสิบห้าประตูปิดแล้วน่าจะออก ตอนนี้ยังครับ ระหว่างนี้ครับสายสีแดงออกมาก่อนนะฮะช่วงนี้มีหมอกลงกลางคืนนะ เหมือนหมอก พี เอ็ม นะฮะ พอกล้องถ่ายไปเราเห็นอากาศบรรยากาศขมุกขมัวนะฮะ
ขบวนรถไฟไปยัง
แสงที่ส่องออกมานั้นมันดูฟุ้งๆ
สถานีรังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ หนึ่ง กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to
ขบวนหนึ่งสามสามนะครับ
Rangsit Station
รถเร็วระหว่างประเทศ
is arriving at platform
ยังไม่ออกนะฮะ
one. Please stand clear of the platform edge.
ขบวน สายสีแดงนี่มาก่อนนะโอเคแล้วครับ รออีกทีก็ประมาณสิบกว่านาทีเลย อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบบาทตลอดสายแล้วนะครับ เป็นสี่สิบบาทตลอดวัน แล้วต้องชำระค่าเดินทางผ่านบัตร อี เอ็ม วี ชุดรถชุดนี้ครับพ่วงยาวนะหกคันเอามาแล้วครับรถเร็วหนึ่งสามสามเห็นไฟแล้วครับ รีบเปิดรีบออกเร็ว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 สายสีแดง เห็นไฟขบวนรถเร็วหนึ่งสามสามมาแล้วนะครับโน่นครับมาแล้ว ไม่ออกสักที เอาเร็วเร็วเร็วสายสีแดง สายสีแดงออกแล้วนะครับ โชคดี เอาปิดประตูแล้วก็ไม่เคลื่อนสักทีสายสีแดงนี่เอาเคลื่อนตัวแล้วครับเคลื่อนตัวแล้ว รถเร็วหนึ่งสามสามไล่ทันไหม รถไฟไทยทำนะครับพ่วงไปแล้ว โอ้โห ได้ออกเลิกออกยามสักทีครับรถไฟไทยทำ จอดแช่อยู่หัวลำโพงสนาน แล้วก็พ่วงยาวซะด้วยนะฮะขบวนนี้ อันนี้เป็นสายสีแดงครับเข้ามาพอดีเลย